สวัสดีค่ะ เอาขั้นแรกให้เบิ่งหน้ายายนวลก่อนนะจ๊ะโอเคค่ะ ไปเก็บเอ่อผักลงสวนว่ายายนวลได้หยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อโอเคค่ะ เดี๋ยวสิขอเว้าเป็นภาษาอิตาลีนำนิดนึงเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าหมู่อิตาลีบอกว่าจักเว้าอีหยังฟังก็บ่ฮู้เรื่องเพิ่นว่า อันอยากฮู้อยากฮู้ว่าเฮาเว้าอีหยัง อันเขาก็เบิ่งอะนะเดี๋ยวสิเว้าเป็นภาขอเว้าเป็นภาษาอิตาลีอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอิตาลีนำเนาะจ้ะเนาะอันบ่ฮู้ชื่อก็สิเว้าภาษาไทยนี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งว่ายายนวลได้หยังมาแน่เนาะเนาะพี่น้องเนาะลงไปสวนมาเช้า โอเคค่ะขั้นแรกก็คือ ลงไปตัดตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคร้เด้อพี่น้องเด้ออุ้ยผลผลิตยายนวลกะโอ้อยู่บ่ได้หัวใหญ่ทุกหัวดอกหัวน้อยๆก็มีแต่ว่าตัดเบิดเลยสองก่ออันนี้แค่สองก่อจ้ะบ่ฮู้ว่าได้หลายบ่นะเนี่ย คันสิแนะนำเพื่อนๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดแม่นบ่มีอันนี้ก็ได้บ่มีที่ก็ปลูกได้เด้อยายนวลปลูกใส่กระถางก็งามงาม เดี๋ยวมื้อรุ่นสิลงไปให้เบิ่ง ที่ไปตัดซุมอยู่ในกระถาง ก็งามคือกันงามแบบนี้เลย โอเคค่ะแล้วก็ มื้อนี้สิ ไปกินข้าวกับหมู่ไปเฮ็ดให้หมู่เนาะหมู่เพิ่นล้ม มันเมินล้ม ชีวิตคนเฮามันบ่มีหยังแน่นอนเด้อจ้ะ ยามเฮาอันใดช่วยเหลือกันได้เฮาให้กำลังใจกันได้เฮาก็ให้เนาะพี่น้อง หมู่คือว่าพี่หน่อยล่ะผู้ใดรู้จักพี่หน่อยก็ พี่หน่อยที่ว่าเพิ่นลื่นล้มในห้องน้ำอะเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังย่างบ่ทันได้เก่งปานใดเฮากำลังหัดย่าง ก็เลยต้องหาของเบาๆไปสู่กันกินอันนี้ผักสะระแหน่ อันนี้ผักบัวบกหรือว่าผักหนอกบ้านเฮาเด้ออันนี้ผักแพรวจ้า อันนี้ก็ผักที่ยายนวลปลูกเองเนี่ยงวดสุดท้ายแล้วก็สิเซาปลูกแล้วเพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้วมื้อนี้ไปสู่ยายน้อยกิน มะเขือเทศผลผลิตของยายนวลเก็บพริกขึ้นมาจ้านิดหน่อย มะเขือของยายนวลเนี่ยจ้าเนี่ยได้มีอยู่แค่นี้มันขึ้นบ่ทันยายนวลยายนวลมักกิน บักแตงได้บักแตงมานำสองหน่วยยังอยู่สองหน่วยอันนี้บักกัน บักสุกี้แน่ใหญ่ บุ้งก็สิไปพ้อพี่น้องเช้ามันหกอันนี้ก็หัวหอมหัวสุดท้ายที่ยายนวลปลูกผลผลิตของยายนวลนะจ๊ะเก็บหมดแล้ว บ่หลายดอกล่องเฮ็ดซื่อๆอันนี้ผักฝรั่งเก็บขึ้นมาซื่อๆเสียไปไว้ ให้หมู่บัดหาเพิ่นได้ใช้บัดหาสามีเพิ่นได้ใช้พ่อใหญ่บรูโน่บักอือ โอเคเนาะค่ะเนาะอันนี้กะเพราเดี๋ยวสิผัดอันนี้กะเพรา ปลาหมึกกะเพราไปให้ให้ให้เจ๊หน่อยกินจ้า อิหยังให้กำลังใจกันได้เฮาก็ให้เนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันได้มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนได้เรื่องทุกเรื่องนะ โอเคค่ะ โอเค adesso voglio salute amici italiana che dice sempre non cazzo dice tu cosa parlava parla sempre thailandese noi non capiamo. Stamattina sono andata nell'orto e cogliere i verdure.
Io non lo so, questo verdure, questo verdure thailandese, questo nome in, in italiano, no. Eh, questa è la menta, quindi insalata dell'orto di Nuon. Eppure questo, amici italiani non lo sa. Se chi vuoi assaggiare dopo ti fai i pomodori, peperoncini, rosmarino e prezzemolo, le zucche, cetrioli, ok? Ho fatto vedere cosa ho fatto stamattina quando mi sono alzato, sono andata giù nell'orto, ho quelle le verdure e adesso io vado a casa della mia amica che facciamo mangiare thailandese, mangiamo insieme, capito? Ciao amici italiana. โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ทำต่อไปก็คือต่อไปก็จะเดี๋ยวต้มขนมจีน ทำปลานะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย